จิ้วจิ้วจิ้ว
เฮ้ยชุบปัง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 จิ้วจิ้วปัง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 โอ้ยอ้วอ้วเวลาเอาสกิบิดี้มารวมร่างกันครับก็จะได้เป็นตัวนี้เลย
ว้าว
ฉันก็มี พลังลำโพง นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นกองทัพ ของคุณพ่อนะครับ
ดูกองทัพหนู
ประกอบไปด้วย ที วี Man Cameraman Cameraman และ Speakerman ครับ
ดูดู
และแถวหลังที่อยู่ตรงนี้ครับ ก็คือเหล่ากองทัพสกิบิดี้ครับซึ่งประกอบไปด้วย
ยี่ ยี่
Spider Skibidi ครับอันนี้ก็ Spider Skibidi ครับ ส่วนตัวนี้ครับ Scientist Skibidi และโอ้โหอันนี้น่าจะเป็น G-Man อัปเกรดนะ โอ
ดูฉันสกอน
้ เฮ้ยกลายเป็นตัวหุ่นยนต์ได้ด้วยครับเพื่อนๆเอาละครับตอนนี้
ตัวนี้
เราจะมาประจันหน้ากันแล้วนะครับ
ตัวนี้ตัวที่สาม
และอันนี้ก็คือตัวสุดท้าย นะครับตอนนี้กองทัพของทั้งสองฝ่ายก็ มาประจันหน้ากันแล้วครับการต่อสู้ของคู่แรกได้เริ่มขึ้นแล้วระหว่าง Cameraman
เดี๋ยว จิ้ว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 
เฮ้ยชุบปุ๊บ
จิ้ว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 
เฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บตอนนี้หลบไปหลบมาครับ
จิ้วจิ้วจิ้ว
โอ้ โอ้ยหัวตัวนั้นบินได้ด้วยครับ พลังสูบซ่วมพบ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 
ทำไม ทำไมอยู่ไกลขนาดนั้นนะ
ทำไมอ่ะวิ่งไม่ทันไง ตัวนั้นมันกลายเป็นโดรนได้อีกเหรอโอ้โหตอนนี้เขากลายเป็นโดรนแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โหยิงรอบกว้างครับโอ้ ตี เออ ตายแบบหัวทิ่มกันไปเลยครับ
ชี
โอ้โห เรียบร้อยไปแล้วครับหนึ่งตัวครับ
โอ้น่าจะสะกดจิตเมื่อกี้
ฮ่าตัวนี้ก็ถูกกำจัดไปเรียบร้อยครับ ตัวที่สองที่จะมาต่อสู้ก็เป็น
Okay.
Cameraman ครับ เมื่อกี้เจ้าเปามีปืนครับรอบนี้เราก็เลยจะต้องเอาปืนมาบ้างครับ
หนูแต่หนูไม่ปืนชั้นล่าง
โอ้โหเจ้าเปามีปืนอยู่ที่หางครับนี่เหมือนหางตัวนี้หรือว่ามันเป็นแมงป่องเนี่ย
จิ้วจิ้วจิ้ว
เฮ้ยชุบปัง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 จิ้วจิ้วปัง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 โอ้ยเอื้อเอื้อโอ้โหโดนฉกโดนฉกยิงปุ้ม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  เฮ้ยทำอะไร
ข้าไปส้วมทอง
ฮะ
เจ้ายิงเจ้ามันสะท้อนแสงเป็นตัวมันยิงอย่างนี้
โอ้สะท้อนกลับมาเลยยิงไปแล้วสะท้อนกลับปุ้งอุ้ย ปุ้งอุ้ย
ยิงลำแสง
โอ้ โดนยิงลำแสงจากหัวครับ เอือ
น่าจะบอกว่าหนูไปส้วมทอง
เสร็จเป็นตัวที่สองแล้วเอือ
เป็นตัว
ตัวถัดมาครับ ก็คือ ที วี Man ครับ นี่นี่ให้เพื่อนดูครับนี่คือตัว ที วี Man จะปะทะกับใครครับ
กับไซเอนทิส
เฮ้ย Scientist Skibidi เหรอ
วัดนะไซที่สู้สู้
เฮ้ยพลังหน้าจอ stop ปิ้ง
ข้าใส่แว่นอยู่เจ้าไม่มีทางชนะ
เฮ้ยเชื่อเออแย่แล้วครับตอนนี้ถูกบังคับไปเฮ้ยฉันไม่เป็นตัวของตัวเองแล้ว
ฆ่ามัน
เฮ้ย ตี เฮ้ยแย่แล้วครับตอนนี้ เจ้า ที วี Man นั้นกลายเป็นตัวโกงครับชึบอ๋อดีนะ ฉันมีมีดครับเออ ถูกมีดสองฝั่งครับจัดการไปครับ คือมันสะกดจิตเราได้ด้วยตอนนี้ เราเหลืออยู่ตัวเดียวแล้ว
จีแมนสู้สู้จีแมนสู้สู้รอดิ
เอาละครับ ปะทะกับ G-Man ครับกับ Speakerman ส่งเสียงคำรามว้า
ฉันเป็นร่างแกะที่ใส่หูฟัง
ฮะมีหูฟังอีกเหรอ เฮ้ยแย่แล้วครับตอนนี้มันเปลี่ยนเทอร์โบเป็นปืนว้าวเชี่ยเออ
จิ้วจิ้วจิ้ว
เฮ้ย ดีนะเมื่อกี้ ที่ Speakerman อะจริงๆแล้วไม่ได้มาทำร้ายหรอก Speakerman อะช่วยปลดปล่อยข้าจากการควบคุม แต่ตอนนี้ มันยังไม่รู้ตัวว่าข้าหลุดการควบคุมแล้ว ข้าจะแทรกซึมเป็นไส้ศึกมันเอง
มานี่เพื่อน
อ่านเพื่อนให้แล้วเฮ้อเออทำไมถึงรู้ว่าฉัน ไม่ถูกสะกดจิตแล้วเออโอ้
ลืมไปว่า
นี่มันโหดจริงๆเลย
สกิบิดี้โหดไหมล่ะ
มากเลยครับโอเคครับวันนี้เราก็มาเล่นเลโก้สกิบิดี้ทั้งแปดตัวเรียบร้อยแล้วครับเพื่อน
ที่จริงแล้วในเรื่องของคาเมล่ามันตายยาก
อ๋อแล้วมันต้องทำยังไงให้มันตายยากอ่ะ
ถ้าถ้าคาเมล่าจะเป็นวิธีตายแบบหัวขาดก็ต้องโดนสกิบิดี้แล้วหัวขาด
อ๋อแบบนี้ถึงจะตายใช่ไหม
ใช่แบบนี้ก็ตาย
แล้วทีวีแมนทำทำไงถึงจะตายอะทีวีแมนอะ
ก็ก็ต่อ
หัวขาดเหมือนกัน
หรือว่าโดนโดนหิน
ทิมหน้าจอ
โดนโดนโดนหน้าจอพังแบบการใช้หินเจ้าสกิบิดี้ตัวนี้สมมุติว่าเป็นตัวเฟี้ยงหิน
อ๋อ
ยิงหินปิ้วแตก
อ๋อ โอ้ยหน้าจอแตกตายไปอีกหนึ่งตัวแล้วสปีกเกอร์แมนอะ
หนูยังไม่เห็นตอนที่มันตายเลย
โหสปีกเกอร์แมนโดนสะกดจิตอย่างเดียวเลย
เฮ้ย เฮ้ยหนูเห็นตอนตาย หนูตอนตอนที่มันแขนขาดแล้วกำลังจะยกยกยกประตู
ทำไมอะ
ตูตอนนั้นน่ะมันยกประตูอยู่แล้วมันยกไม่ไหวอย่าไหวจนมันตะ
อ๋อ เออ
จนมันคอขาด
ล่ารวมพลังกันแล้วสีด
เดี๋ยววันหลังเรารวมพลังพรุ่งนี้
ี ฮะ รวมพลังได้เหรอ
พรุ่งนี้เราจะผสมผสานพลังกัน
โอ้โหรวมกันเป็นตัวใหญ่อะนะ
ใช่
ได้พวกนี้ก็จะรวมเป็นตัวใหญ่ครับ
พรุ่งนี้เราจะผสมผสานกัน
ต้องบอกเพื่อนๆว่าอะไรนะ
พรุ่งนี้เราจะมาผ
แล้วเดี๋ยวคลิปหน้า ได้เวลารวมร่างของเรา สปีกเกอร์แมน
หรือว่าเรียกหรือเรียกว่า
ทีวีแมนคาเมล่าแมน
เราพันธมิตร
อันนี้คือเหล่าพันธมิตรครับ กับเหล่าสกิบิดี้
เรากับเราพันธมิตรส้วม
แสนชั่วร้ายใครจะเป็นฝ่ายชนะในการต่อสู้ครั้งนี้
Okay.
อันนี้ครับหลังจากที่เรารวมร่างครับ สปีกเกอร์แมน ที วีแมน และคาเมล่าแมนครับ
Wow.
โอเค อันนี้เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะรวมร่างสกิบิดี้ให้กับเจ้าเปาอีกหนึ่งตัวครับ
Okay.
เวลาเอาสกิบิดี้มารวมร่างกันครับ ก็จะได้เป็นตัวนี้เลย เป็นสกิบิดี้ดูดิ โห อาวุธเพียบ อาวุธเพียบเลย
บอกแล้วพี่
งั้นเจ้าคงต้องเจอกับข้าแล้วล่ะ คือ ไททันคาเมล่า โห สกิบิดี้บินหนีไปแล้วครับเพื่อนๆ ฉันก็มี พลังลำโพง เออเฮ้ย ตัวนั้นเป็นที่สะกดจิตเหรอ ไหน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  เอามาจึกดูดิ โอ้ยข้างบนชีบเออแย่แล้วฉันถูกสะกดจิตไปแล้ววันนี้เราก็มาต่อเลโก้สกิบิดี้แล้วก็ทีวีแมนครับ
ชี เฮ้ย
เป็นไงสนุกไหมเจ้าเปา
สนุกมาก
โอเค ฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ที่ paostory ด้วย
โอเคครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง paostory ด้วยนะ